ทับทิมเอาอีกตัวหนึ่งไปเอาทิมเลยปีใหม่มันงอนแล้ว เอาทิมต้องผูกไว้แบบนี้มั้ง เนี่ยทิมต้องผูกไว้เหมือนตัวนี้แน่เลย เนี่ย
ตอนนี้มันดื้อ ไม่ยอมให้จับ
เนี่ยดูชาโคงอนแล้วน่ะชาโค เรียกชาโคมาดิ
เอาเขามานี่มา
ชาโคนอนกับคนเลยไม่ไหว นะ
เป็นลูกคนอ่ะเนาะ
มันลูกคนเหรอ ชาโคลูกคนเหรอ มันจะเล่นไก่ปีใหม่แรงๆป่ะเนี่ย
ตอนนั้นมันจะงับอ่ะหนูก็เลยต้องเอานกออกจากห้องเลยฮะ
อืม น่ะดีตัวหนึ่งอยู่บนไหล่นั้น
อืมเออเดี๋ยว
คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
มีอีกตัวหนึ่ง
อ่าอีกตัวหนึ่งงอนแล้วไม่เอามา
แต่มันคือปกติไอ้ตัวนั้นน่ะมันจะเข้ากรงมาใช่ไหมในกล่องอ่ะแต่ว่ารอบนี้มันไม่เข้าไง ก็เลยไม่ได้เอามันออกมา
อืม อืม แล้วตัวนั้นชื่ออะไร
ชื่อปาวาน
อุ๊ยปลาวาฬ ปลาวาฬกลายเป็นนก ปลาวาฬกลายเป็นนก
ตอนแรกหนูจะตั้งว่าเขียวหวานแล้ว เพราะว่าสีเขียวมันเยอะ
เออ เออสีเขียวเยอะจริงด้วยแล้วไม่ไปไหนด้วยนะเอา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 กัดเสื้อแล้ว กัดเสื้อแล้วเพตตี้ เพตตี้ สัตว์เลี้ยงของเจ้า สัตว์เลี้ยงของเจ้ามีอะไรมั่ง ฮะ
เหลือแค่นกกับหมาชีวิตนี้
มี อ่ะแล้วไอ้ตัวนั้นไปไหนแล้วกระต่ายกระรอกอะ
มันร้อนแล้วมันตายแล้ว
เอา ร้อนมาก
ขนาดหนูซื้อบ้านเย็นมาให้มันอยู่นะ
เรียกอนงมาให้ยายดู
อนงอยู่นู่นเลยดิมีไอชาโคอยู่ด้วย
ใคร อนงคือใครอีกอะ
แมวได้มาจากได้มาจากร้านอาหารชื่อครัวอนง
<laughs> อ๋อก็เลยชื่ออนงอะ เขามันตามมาหรือว่าไปเอาเขามา
ใช่ ก็ก็ตอนนั้นไปเล่นกับกับมันไงแล้ว แบบพนักงานเขาก็เอาใส่กล่องให้เลย
เอาเหรอแสดงเขารุงรังกับมันมาก
ใช่ <laughs>
มันเลยตามกลับบ้านเลย
มันเป็นแมวจรไง
อืมอนงก็เลยได้มาอยู่นี่ทำไมมันดูโล่งๆตรงนั้นอะทิม เมื่อก่อนโอ๊ยโอ๊ยไปไหนล่ะ มันขี้ใส่แขน <laughs> ขี้ใส่แขน <laughs> มีมีมีนกขี้ใส่หัว เอาแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนล่ะ
ตัวนึงอยู่ในกรง
ไม่เมื่อกี้มันมีสองตัว
นี่ไง
เอา <laughs> เด็กรักสัตว์แขนเลย ทำไมมันเกาะอยู่ยังไงข้างหลังแล้วหันมาดูดิทำไมมันหัวทิ่มงั้นล่ะ ป๊าด
เลือกเอง
มันเลือกเอง เออพันธุ์เดียวกันไหมเนี่ย
พันเดียวกัน
อืม
มีแค่ไอ้ปื๊ดนั่นแหละที่คนละพัน
เห็นไหม แทนรอใส่บาตรวันเกิด
พระไม่มา
วันนี้พระ วันนี้พระมีคนเลี้ยงเพลที่ไอ้ที่วัดหรือเปล่า มีคนไปทำบุญที่วัดเลยไม่ได้เดินบิณฑบาต
นี่นี่ไปแล้วนี่
มาแล้ว นะเด็กเลี้ยงนกเด็กเลี้ยงนก